มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตรวจเชิงรุกป้องกัน OMICRON วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพล ทองมา อธิการบดี นำทีมบุคลากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ดำเนินตามมาตรการสาธารณสุข เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ เข้าตรวจเชิงรุกบุคลากรทุกคนที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่ ณ จุดตรวจ เอ ที เค งานอนามัยและพยาบาล อาคารอำนวยยศสุข และทีมคณะพยาบาลศาสตร์ จัดให้บริการ ณ อาคารคณะวิศวกรรม และอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้